สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night นะครับก็สามลีกเลยครับไปเริ่มที่เวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชสลาอิตาลีนะครับมอนซาจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่มอนซามีสิบแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับโคโมมาหนึ่งต่อหนึ่งครับสามแนวรุกก็แดนนี่โมตาจาลูก้าคาปราลีนะครับกองหน้าเป็นมิลานยูลิชเจอกับอูดิเนเซ่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับเจนัวมาศูนย์ต่อสองนะครับซูเลมานาตูเร่จะติดโทษแบนคืนนี้นะครับตัวหลักก็ซันดี้โลวิกคู่หน้าโลเรนโซลูก้ากับแคนนันเดวิสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอกันทั้งสองนัดกินกันไม่ลงคู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับเอาง่ายๆแม้ว่าอูดิเนเซ่จะอันดับดีกว่านะครับแต่ว่าพี่แม่เล่นในบ้านมอนซ่าครับพี่เจยังชอบที่มอนซ่ามากกว่าครับมองว่าเกมนี้หนีตกชั้นด้วยนะครับมอนซ่าจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะคู่นี้เชียร์มอนซ่านะครับ คู่ต่อมาเวลาตีสามครึ่งไปดูลาลิก้าสเปนครับเกตาเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนทั้งสองทีมมีสิบสามแต้มเท่ากันนะครับเกตาเฟ่เนี่ยชนะสองเสมอเจ็ดแพ้หกเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้มาดริดมาศูนย์ต่อสองนะครับกลางสัปดาห์เล่นโกปาเดเรพักตัวผู้เล่นชนะจุดโทษทีมรองบอลมานะครับตัวหลักๆก็ต้องเช็คบอค่ามายอราวนะครับที่เหลือก็คาเลสเปเลสมีอลันเอ็นยอมกองหน้าอัลบาโรโรดิเกสครับเจอกับเอสปันยอน ก็สิบสามแต้มจากเกมล่าสุดเนี่ยคือในลีกเนี่ยเปิดบ้านชนะเซลตา สามหนึ่ง ในโคปาเดเรบุกไปแพ้บาบาโตมา ศูนย์สอง ก็พักตัวผู้เล่นตัวหลักนะครับคืนวันนี้มารัชคุมาล่าติดโทษแบนนะครับตัวหลักๆก็อเล็กซ์คราวมีปอโลโซโนคู่หน้าเป็นเอลวินคอร์โดนากับคาบีเปาโดครับเจอกันล่าสุดคือสองฤดูกาลที่แล้วนะครับปรากฏว่า เอสปันยอลเนี่ยเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองเกตาเฟ่เป็นต่อครับแม่เอาง่ายๆฟอร์มสูสีนะครับเพียงแต่ว่าเกตาเฟ่เนี่ยพอไม่มีบายอราวนี่ถือว่าหายไปเยอะเหมือนกันยังชอบที่เกตาเฟ่นะครับบอลอาจจะดูสูสีครับแต่ว่ามองแล้วเกตาเฟ่มีโอกาสครับจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสามสิบห้าไปที่ลีกโปรตุเกสครับเอสเตล่าจะเปิดบ้านเจอกับอารัวกาเอสเตล่ามีเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ฟาเรนเซ่มา ศูนย์หนึ่ง นะครับสามแนวรุกก็อาลันลุยส์นิวตันวาเลล่ากับโรดิโกปินโยนะครับเจอกับอารัวกามีแปดแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเบนฟิก้ามา ศูนย์สอง นะครับอีโวโรดิเกสมาลาเยซิลล่าของหน้าเป็นเจสันนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอารัวก้าบุกชนะ สี่หนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วอารัวก้าจะทำได้ดีนะครับแต่ว่าแม่คือผมมองว่าเกมนี้ก็ใกล้เคียงครับยังน่าวัดใจเจ้าถิ่นเอสเตล่าเชียร์ที่เสมอนะครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับสรุปสามคู่ชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับมอนซ่าเกตาเฟ่และเอสเตล่าครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยนะครับสวัสดีครับ